ความภาคภูมิใจ ความกล้าหาญ มันคลื่นพลังงานความถี่มันยังอยู่กลางๆนะพี่น้อง มันยังอยู่แค่ 175 ถึง 200 แพ้ คลื่นพลังงานของความรักซึ่งอยู่ถึง 500 ความสุข 540 เพราะฉะนั้นความภาคภูมิใจ ความกล้าหาญถึงแม้เราบอกว่า เราภาคภูมิใจเรากล้าหาญ เราเด็ดเดี่ยวเนี่ย มันจะดึงดูดความสุขความสำเร็จก็จริงอยู่ แต่มันก็แค่ระดับกลางๆ มันแพ้อะไร มันแพ้ความรัก มันแพ้ความสงบ แพ้ความสุข เพราะฉะนั้นถ้าเราตื่นขึ้นมา ในทุกๆวัน เรามีรอยยิ้มให้กับตัวเอง มีรอยยิ้มให้กับทุกสรรพสิ่ง รู้สึกสำนึกบุญคุณ รู้สึกขอบคุณในคนใกล้ตัว ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณ ประสบการณ์ที่ผ่านมา ขอบคุณคุณครู ขอบคุณเพื่อน ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณครูบาอาจารย์ ขอบคุณโอกาสที่เราเจอเนี่ย มันแปลกที่มันส่งคลื่นพลังงานของ การดึงดูดในทางควอนตัมเนี่ยสูงกว่าความกล้าหาญความภาคภูมิใจอีก แต่แน่นอนชีวิตคนเราจะต้องมีความกล้าหาญมีความภาคภูมิใจ แต่ถ้าเราเติมความสุข ความขอบคุณความรักเข้าไป พี่น้องคิดดูว่ามันจะดึงดูดความสุขความสำเร็จมาสู่ชีวิตคนเราขนาดไหน เพราะฉะนั้นนี่คือศาสตร์ควอนตัมนี่คือศาสตร์ของพลังงาน นี่คือสิ่งที่วัดได้ในทางวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ใช่สิ่งงมงาย ถ้าเราดำเนินชีวิตตามหลักการที่ถูกต้องของจักรวาลของศาสตร์ควอนตัม พี่น้องจะมีแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง แบบ unlimit จริงๆครับ เพราะฉะนั้น มีความกล้าหาญมีความภาคภูมิใจแล้วจงเติม ความสุข ความ ขอบคุณความรักลงไป แล้วความศิวิไลในชีวิตนะฮะ ความ expert ในชีวิต การที่จะเปลี่ยนตัวตนจากคนธรรมดาไปเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเป็นเทพบุตรเทพธิดาจริงๆเนี่ย มันจะง่ายขึ้นในการทำงานในการดำเนินชีวิตมากเลยครับ